สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมได้เล่นเกม ซูชิน่ากลัวใน Roblox นะครับทุกคน ซึ่ง map นี้เนี่ยก็ดังมากเลยและมีคนเล่นไปแล้วแต่ว่า ผมก็อ่านหนังสือสอบอยู่นะ ผมก็เลยไม่ได้ลงคลิปมา 2-3 อาทิตย์แล้ว วันนี้ผมก็จะลงคลิปแล้วนะครับทุกคน นะครับ โอเค งั้นทุกคนไปดูในคลิปกันเลยครับ เราจะได้เป็นเชฟไปด้วยกัน ไปกันเลย สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่ในเกมที่ เราจะต้องทำอาหาร เราจะต้องทำพวกแบบอาหารญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะ และเราเนี่ยก็จะมีเชฟแนะนำอยู่ หลักสูตรแรกของเราคือข้าวและโนริสาหร่ายนะครับทุกคน ซึ่งข้าวเนี่ยก็จะอยู่กับสาหร่ายเลยนะ แล้ววันนี้เนี่ยมีเรื่องที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะ ก็คือวันนี้เนี่ยเรามีเพื่อนมาเล่นกับเราด้วยนะครับทุกคน ซึ่งคนนี้เนี่ยก็ คือคุณฮิวโก้นั่นเอง เปิดตัวแล้ว
เย้
เราจะต้องหาส่วนผสมของข้าวนะ ซึ่งเกมนี้เนี่ยจะมีผีด้วยนะ เราต้องรอดตัวจากผีนะ
พวก อาจจะมีจัมป์แสดงนะครับ
ผีอาจจะเดินเป็น pattern แต่มันสามารถเดินตามมาได้นะ มันสามารถเดินตามเข้ามาได้ ตรงแสงสีแดงอ่ะคือผี
อุยยา อัพอัพอัพ
แต่เราสามารถแบบเดินไล่ตามผีได้นะ
เออ
ถ้าเราอยู่ข้างหลังผีอ่ะ
แต่ว่า
เราสามารถเดินตามผีได้ แต่อย่าไปชิดผีนะ เราตาย โอเค ทีนี้หลักสูตรแรกของเราคือการเอาข้าวมาแล้วก็ปรุงข้าว
อุ้ย โอ้ยกู
ฮะ
ตายแล้ว
คุณตายเหรอ มันยังเหลืออีก มันมี3ชีวิตอะคุณเหลืออีก2ชีวิตอะ เราได้ทำการลองเล่นมาแล้ว โอเค ทีนี้เราก็จะเอาข้าวของเราเนี่ย คัดสรรไว้อย่างดี คือแบบเพิ่งเก็บมาจากไร่เลยอะเพิ่งเก็บมาจากไร่อะ
คุณไปเอาข้าวมากับผมหน่อย
โอเค ไปด้วยกันมา
แล้วนะคุณ
เร็วเดี๋ยวผีมันมาลากคอคุณเร็วเร็ว ผียิ่งอันตรายอยู่ ไปไปไป รีบเดินมาเร็วเดี๋ยวผีมันมาทางด้านขวาแล้วซวย เฮ้ยสีแดงมาแล้ว มานี่มานี่มานี่ เนี่ยตรงเนี้ยคือข้าวตรงนี้คือข้าวส่วนตรงน้ำตรงนั้นคือสาหร่ายมันต้องเอาสาหร่าย
ต้องเอาสาหร่ายไงอะ
ไม่ต้องคุณดูมุมขวาบนของคุณสิ ไปออกมาออกมาเร็ว เดี๋ยวโดนผีฆ่าเร็วๆที่นี่อันตรายมาก
เร็ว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 
ที่นี่คือที่ที่อันตรายอย่างยิ่ง โอเค ทีนี้คุณก็ทำตามคำแนะนำของมันคุณกดอะไรก็ได้ก็กด
บ้านผมฝนตกบ้านผมฝน
ตอนนี้คุณเหลือแค่2หัวใจคุณเมื่อวานอ่ะบ้านผมฝนตกอ่ะจนไฟดับเลยอ่ะปกติบ้านผมเป็นบ้านที่ไฟดับยากมากเลยนะ
ไฟดับ เหมือนกันเลยคุณ
เมื่อคืนคุณก็ไฟดับเหรอ
ใช่ใช่ใช่
หมู่บ้านผมมันเป็นหมู่บ้านที่แบบโอกาสไฟดับอ่ะน้อยนะ
คุณแล้วผมต้องไปทำอะไร
ฮะ เราจะต้อง เดี๋ยวตอนนี้ โอเคเราต้องทำข้าวโนริคุณดูมุมขวาบนของคุณนะ เราถือของสูงสุดได้2อย่างเพราะฉะนั้นอย่าไปถือเกินนะ ตอนนี้ผีไล่ตามฉันด้านหลังแต่ฉันก็ไม่กลัว ฮ่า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 
มาแล้วมาแล้ว
อีผี เราพูดแต่เรื่องของเราเราไม่สนใจคนดูเลยตอนเนี้ย
เออทุกคน
เดี๋ยวผมต้องไปเซ็นเซอร์ที่ผมพูดเมื่อกี้ด้วยนะเนี่ย
ผีมา
มันก็ว่าอยู่ทำไมทำอาหารไม่ได้ ยังไม่ได้ใส่โนริสาหร่ายกับต้มน้ำเลย
ว้ายผีมาผีมาผีมา โอเค
โอ้ยรอดหัวใจเธอเหลือแค่2หัวใจเธอต้องประหยัดหัวใจไว้นะ เพราะตอนนี้ฉันมี3หัวใจ
ก็ผม มาเนี่ยคุณ
ฮะ
ผมเพิ่งหนีผีมาเมื่อกี้เนี่ย
คุณเดี๋ยวตรงที่แบบเราจะต้องไปเอาปลา เราจะต้องระวังปลาหมึกด้วยนะ ตอนนี้คุณทำอาหารได้1อย่างผมทำอาหารได้3อย่างแล้วอะ
มันไม่สองอย่างอะ
ของคุณมันยังขึ้นว่า1อย่างอยู่เลยอ๋อ2อย่างละ แต่ผมจะต้องไปเอาข้าว
เอาไว้ทำอะไรอะ ขึ้นสิ
คุณต้องทำอาหารให้ทันเวลาด้วยนะ ถ้าคุณทำอาหารไม่ทันเวลา คุณจะโดนไล่ออกจากการเป็นเชฟ
ใจร้ายจัง
คือไม่เข้าใจนะที่เนี่ยมันต้องคำสาปแน่ๆเลย มีผีมาเดิน เพี้ยนพ่านอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ครูลูก
อ้าวหลักสูตรแรกสำเร็จแล้ว มาดูกันว่าใครได้สกอร์เท่าไหร่ ผมได้อันดับ3ส่วนคุณได้อันดับ7
อุ้ยมีคนเล็ก
ผมได้เงิน20 เยน ส่วนคุณได้เงินเท่าไหร่เมื่อกี้ไม่รู้เลย
ผมไม่
เฮ้ย สัญญาณขัดข้อง กำลังส่งสัญญาณ สวัสดีพวกเราคือผู้พิทักษ์กลางคืน แปลไทยได้แย่มากเลยลูก แปลไทยได้โคตรแย่ สัญญาณอ่อนแอ สัญญาณอ่อนแอ ตอนนี้คุณอยู่ท่ามกลางมิติ เหมือนเขาจะพยายามให้เราแบบ ไม่เชื่อว่าเหมือนเราอยู่ในมิติคู่ขนานอะนะ เพราะเราก็มีผีอยู่ด้วย เราจะเชื่อใจได้ไงอะเนาะใช่ไหม แต่เราไม่เชื่อหรอกใช่ไหม มันก็แค่คนแกล้งอะเนาะ
อือฮึ
ก็แค่คนแกล้งใช่ไหมใช่ไหม นี่คุณต้องระวังปลาหมึกด้วย เดี๋ยวพื้นอะมันจะยุบนะ เดี๋ยวมันจะมีช่วงที่พื้นอะจะยุบ
ก็ออก
ว้าผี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 ถอยมาถอยมาถอยมาลูก เกือบตายอะเมื่อกี้ หัวใจเกือบวายอะ คุณตามผมมาเร็ว อ่ะไปเอาข้าวก่อนไปเอาข้าวก่อน เก็บข้าวสดๆเลย ถ้าเกิดว่าลูกค้าบอกว่าอาหารไม่สดก็ไม่รู้จะพูดยังไง
ไม่สุด
มานี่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  ไม่ใช่เราไม่ได้เอาสาหร่าย คุณดูมุมขวาบนสิ
ผม
แต่ตอนนี้คุณถือ2อย่างแล้วใช่ไหม
ข้าวสาหร่ายแล้วก็ปลา
ของคุณอะเหรอ
เออ
ของผมมันข้าว นั้นคุณต้องเอาไปของผมแค่ข้าวกับปลาเฉยๆอะ คุณมานี่เร็ว
ปลามันอยู่ไหนอะคุณ
มานี่มานี่มานี่ เราต้องเก็บก่อนเพราะว่าเราถือของสูงสุดได้แค่2อย่างเร็วๆคุณมาเก็บก่อน คุณมาเก็บก่อนมาเร็ว มาเก็บก่อน คุณมาเก็บแล้วใช่ไหม ตามผมมา พอคุณเก็บแล้วคุณตามผมมาเร็ว เร็ว
อยู่ไหน
คุณอยู่นี่
แล้วก็เข้าไปเจอกัน
โอเคโอเคเฮ้ยผีผีผี เฮ้ยหน่อย
ไปสิคะ
คุณ ผมขอไปเอาปลาก่อนนะ เดี๋ยวเวลาผมหมด เดี๋ยวเวลาผมหมด
โอเคคุณ
เดี๋ยวเวลาผมจะหมดเอา อ่ะคุณเอาง่ายๆนะคือคุณอ่ะห้ามตกไปในน้ำ เวลาคุณไปเอาปลาถ้าคุณตกไปในน้ำคุณจะโดนหมึกกิน
อีกแล้วอีกแล้ว
คุณแล้วถ้าเกิดว่าเราอย่างเงี้ยใช่ไหมคุณอย่าเพิ่งออกมามันมีผี คุณไม่เห็นเหรอแสงสีแดงตะการตาขนาดนั้นอ่ะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะห้ามถือของเกินเฮ้ยเวลาผมจะหมดแล้วเวลาผมจะหมดแล้ว
ปลาผมปลาคุณ ปลาเอาไงอะ
โอ้ยคุณแม่บ้านผมเอาเบอร์เกอร์มาให้ พี่เมย์คราวหลังเบอร์เกอร์ไม่ต้องใส่ซอสมะเขือเทศนะ คุณ รู้เวลาจะหมดแล้วแย่แล้ว ไม่นะไม่นะลูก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  อย่านะลูกหยุดเลยนะ เออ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  เอาปลาปลาหายปลาหายเอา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 อะไรเนี่ย ผมตาย
ผมไม่เหลือสักชีวิตแล้ว
เอือก
ไม่เหลือสักชีวิตแล้ว
แต่ผมลดไปแค่หนึ่งหัวใจอ่ะ คุณไม่เหลือสักชีวิตแล้วเหรอ เอือก แล้วทีนี้เราก็เล่นมานานแล้วนะ สำหรับวันนี้น้องสัมพันธ์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะผม สวัสดีครับเดี๋ยวเรามีต่อ EP 2นะ